สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจานะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง หนังมีชื่อเรื่องว่า The Space Between Us รักเราห่างแค่ดาวอังคาร เป็นเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งซึ่งไปเกิดบนดาวอังคาร โดยที่แม่ของเขาเป็นหัวหน้านักบินอวกาศ ซึ่งไม่รู้ตัวเองว่าได้ตั้งท้องก่อนที่จะออกเดินทางจากโลกมา เด็กคนนี้ก็เลยเกิดและเติบโตบนดาวเคราะห์ที่มีแรงโน้มถ่วงต่างจากโลกของเรา ร่างกายของเขาพยายามปรับตัวให้เข้ากับลักษณะของดาวอังคาร เขาเติบโตขึ้นมาท่ามกลางเหล่านักวิทยาศาสตร์ที่ผลัดเปลี่ยนกันมาทำงานที่นี่ แต่วันหนึ่งเขาได้กลับมายังโลก และได้รู้จักกับหญิงสาวคนหนึ่งแล้วเรื่องราวของพวกเขาจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่ศาสตราจารย์เชฟเฟิร์ดหัวหน้าโครงการที่จะนำมนุษย์โลกไปตั้งอาณานิคมอยู่บนดาวอังคารของนาซาเขากำลังเล่าถึงความเป็นไปได้ที่มนุษย์จะไปใช้ชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่น และดาวอังคารก็มีความเป็นไปได้มากที่สุด และวันนี้ก็จะเป็นวันที่มีการส่งยานอวกาศ และเหล่านักบินชุดแรกไปที่ดาวเคราะห์สีแดง บ้านหลังใหม่ของพวกเรา จากนั้นพวกเหล่านักบินอวกาศก็ได้เดินออกมาโชว์ตัว โดยมีซาร่าหัวหน้านักบินได้ตอบคำถามกับนักข่าว และพูดให้ผู้ร่วมประชุมฟังกันจากนั้นซาร่าและลูกทีมก็ได้เดินไปขึ้นจรวด การปล่อยจรวดเป็นไปได้ด้วยดี ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ทางทีมงานของเชฟเฟิร์ดที่ควบคุมอยู่ที่ภาคพื้นดินก็ร้องเฮลั่น พวกเขาดีใจที่ขั้นตอนที่ยากที่สุดมันก็ผ่านไปได้ แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปถึงสองเดือน ภายในยานอวกาศ ตอนนี้ซาร่าเธอมีอาการคลื่นไส้อาเจียน จนลูกทีมของเธอเริ่มเป็นห่วง และทางภาคพื้นดินก็รู้สาเหตุแล้ว ว่าที่เธอมีอาการแบบนี้ก็เพราะว่าเธอกำลังตั้งท้อง พวกเขาบอกว่าซาร่าไม่มีความรับผิดชอบเลย ที่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ทั้งๆที่ตัวเธอเองเป็นหัวหน้าทีมแท้ๆ แต่ว่ายังไงเราก็ต้องให้เด็กคนนี้เกิดมา และเราก็คงจะต้องทำคลอดให้เธอบนดาวอังคาร เพราะว่าที่นั่นมีเครื่องมือรออยู่แล้ว และลูกทีมของซาร่าก็มีแพทย์รวมอยู่ด้วยและเมื่อยานแตะลงบนพื้นของดาวอังคารนะครับ พวกลูกทีมก็ได้ช่วยกันพยุงซาร่าไปขึ้นเตียงผ่าไม่นาน ทารกน้อยคนแรกที่ไม่ได้เกิดบนโลก ก็ได้ลืมตาขึ้นมา และเขาก็เป็นมนุษย์คนแรกด้วยที่เกิดบนดาวอังคาร ซาร่าอุ้มลูกชายของเธอไปดู แต่ว่าผ่านไปสักพัก อาการของเธอก็ไม่ดี ซาร่าชักตัวเกร็ง เริ่มหายใจไม่ออก พวกหมอพยายามช่วยชีวิตเธอ แต่ก็ไม่สามารถยื้อเอาไว้ได้ เธอได้จากพวกเราไปแล้วทุกคนต่างเสียใจกันมาก พอได้หนึ่งชีวิตมาก็ต้องเสียอีกหนึ่งชีวิตไปเหมือนกัน และเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เชฟเฟิร์ดเขาก็มองดูอยู่ตลอดเวลา จากกล้องวงจรปิดที่ได้เก็บภาพในห้องคลอดเอาไว้ เขาก็เสียใจมากเหมือนกัน ที่ได้เสียหัวหน้านักบินอวกาศฝีมือดีไป ต่อมาเชฟเฟิร์ดกับทางผู้บริหารของนาซาก็ได้มาประชุมกันว่าตกลงอ่ะจะเอายังไงกับเด็กทารกคนนี้ดี ทุกคนก็มีความเห็นว่าให้พาเด็กคนนี้กลับมายังโลก และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ประชาชนรับรู้ พวกเราไม่ควรจะปิดบังอะไร แต่เชฟเฟิร์ดเขาเห็นต่างจากคนอื่น เขาบอกว่าให้เลี้ยงเด็กคนนั้นไว้บนดาวอังคาร เพราะว่าถ้านำตัวเด็กคนนั้นกลับมายังโลก เด็กคงจะไม่รอดแน่ เด็กคนนี้อยู่ในสภาพที่มีแรงโน้มถ่วงต่ำกว่าโลก และการเดินทางจากดาวอังคารมาที่นี่ มันต้องใช้เวลาเก้าเดือน ร่างกายของหนูน้อยคงจะปรับสภาพไม่ได้เมื่อมาถึงโลก และเขาก็อยากให้ปิดเรื่องนี้เอาไว้ภายในนาซาเท่านั้น อย่าให้เรื่องเล็ดลอดออกไปถึงพวกสื่อโดยเด็ดขาด และเวลาก็ได้ผ่านไปถึง สิบหก ปี ตอนนี้เด็กทารกได้เติบใหญ่ขึ้นมาแล้ว เขามีชื่อว่าการ์ดเนอร์ การ์ดเนอร์ถูกเลี้ยงดูโดยเหล่านักวิทยาศาสตร์ที่สลับสับเปลี่ยนกันมาทำงานวิจัยบนดาวดวงนี้ เขาเป็นเด็กฉลาด เพราะถูกสอนโดยนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆทั้งนั้น และเคนด้า นักบินอวกาศหญิงคนหนึ่ง เธออยู่ที่นี่มานานแล้ว เธอจะเป็นคนที่คอยดูแลการ์ดเนอร์เป็นส่วนใหญ่ เธอเข้าใจดีว่าการ์ดเนอร์ขาดแม่ เธอพยายามเติมเต็มส่วนนี้ให้กับเขา แล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับ การ์ดเนอร์ได้ไปเปิดล็อกเกอร์ของซาร่าแม่ของเขา เขาเอาข้าวของของแม่ออกมา ในนั้นการ์เนอร์ไปเจอกับกระเป๋าสตางค์ สมุด แหวน แล้วก็แฟลชไดรฟ์อันนึง เขาก็เลยเอาไปเสียบกับคอมพิวเตอร์เพื่อเปิดดูข้อมูล แล้วเขาก็ไปเจอกับคลิปวิดีโอของซาร่ากับผู้ชายคนหนึ่งที่วิ่งเล่นอยู่ที่ชายหาดริมทะเล ดูเหมือนว่าทั้งสองคนนี้จะรักกันมาก เขาคิดว่าผู้ชายคนนี้ต้องเป็นพ่อของเขาแน่ๆ เขาก็เลยสั่งพิมพ์รูปภาพ พ่อกับแม่ที่กำลังยืนกอดกันอยู่ที่บ้านริมหน้าผาเอามาเก็บเอาไว้จากนั้นก็มีข้อความส่งมาหาการ์ดเนอร์ มันส่งมาจากสาวคนหนึ่งที่อยู่บนโลกนะครับ เธอมีชื่อว่าเทาซ่า พวกเขาทั้งสองคนชอบวิดีโอคอลคุยกัน โดยที่การ์ดเนอร์จะโกหกเธอไปว่าตัวเขาอยู่ที่นิวยอร์ก แล้วก็ป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนชนิดใหม่ วันๆต้องอยู่แต่ในห้อง ไม่ได้ออกไปไหนเลย ส่วนเทาซ่า เธอก็ยังเรียนอยู่ที่ high school เธอเป็นเด็กที่มีปัญหา เพราะว่าถูกพ่อแม่ทิ้งไปตั้งแต่ยังเล็กๆ ตอนนี้เธอก็อยู่กับพวกครอบครัวอุปถัมภ์ ทั้งสองคนมีบางอย่างที่คล้ายๆกัน พวกเขาก็เลยสนิทกันมาก เวลามีปัญหาหรือว่าไม่รู้จะคุยกับใคร พวกเขาก็จะมาคุยกันอยู่เป็นประจำ และการ์เนอร์ก็บอกว่าเขาฝันว่าอยากจะไปเจอกับเทาซ่าสักวันหนึ่ง เธอเองก็อยากจะเจอกับเขาเหมือนกัน แล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่งการ์เนอร์กับเคนด้าก็ได้มานั่งดูหนังด้วยกัน เธอมักจะเล่าเรื่องราวของโลกให้เขาฟังว่าโลกมันเป็นยังไง เธอบอกว่าบนโลกอ่ะจะมีน้ำอยู่เต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำทะเลสาบหรือว่ามหาสมุทร แถมยังมีน้ำที่ตกลงมาจากฟ้าด้วย ซึ่งพวกเราเรียกมันว่าน้ำฝน ซึ่งทั้งหมดนี้การ์เนอร์ไม่เคยเห็นจริงๆมาก่อน เพราะบนดาวอังคารนั้นไม่มีน้ำเลย ทางด้านของเชฟเฟิร์ดตอนนี้เขาก็ได้ลาออกจากงานไป แล้วก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านเงียบๆ แต่ว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ของทางนาซาได้มาหาเขาที่บ้าน และเคนด้าก็ได้วิดีโอคอลมาหาเขา เธอบอกว่าตอนนี้การ์ดเนอร์โตพอแล้ว และเขาก็มีความฝันว่าอยากจะกลับไปดาวโลก บ้านเกิดของแม่ของเขา เขาเป็นเด็กที่ฉลาดมาก ทางนาซาก็อยากเปิดเผยเรื่องราวของเด็กที่เกิดบนดาวอังคาร และก็ยังมีชีวิตอยู่ให้กับชาวโลกได้รับรู้ ในที่สุดเชฟเฟิร์ดก็เลยใจอ่อนนะครับ เขาเห็นด้วยที่จะยอมให้การ์เนอร์กลับมายังโลก แม้ว่ามันจะอันตรายมากสำหรับตัวของการ์เนอร์เองก็ตาม เขาก็เลยบอกให้เคนด้าให้พวกหมอที่อยู่ที่นั่น ผ่าตัดใส่สารนาโนแคลเซียมเข้าไปในกระดูกของการ์เนอร์ แล้วก็ให้การ์เนอร์วิ่งออกกำลังกายในห้องปรับแรงโน้มถ่วง เพื่อให้กล้ามเนื้อของเขาคุ้นชินเมื่อมาถึงโลก การ์เนอร์ก็ดีใจมากนะครับ เขาบอกกับเทาซ่าว่าเขาจะไปหาเธอ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดหน่อย อาจจะหลายเดือน เพราะว่าตัวเขาต้องเข้าผ่าตัด แล้วก็ต้องวิ่งออกกำลังเพื่อทำกายภาพบำบัด ให้ร่างกายแข็งแรงก่อน เทาซ่าเธอก็ดีใจมากที่จะได้เจอกับการ์เนอร์สักที แล้ววันที่ออกเดินทางจากดาวอังคารก็มาถึง การ์เนอร์ต้องใช้เวลาเกือบ เก้า เดือน อยู่ในยานอวกาศ เพื่อเดินทางมายังโลก และเขาก็ไม่สามารถติดต่อกับเทาซ่าได้เลยในตอนนี้ เขาบอกกับเคนด้าว่าเขาจะไปตามหาพ่อเมื่อไปถึงโลกแล้ว และเมื่อใกล้ถึงโลก การ์เนอร์ก็ได้มองออกไปทางหน้าต่าง เพื่อดูแสงไฟในยามค่ำคืนของดาวโลก มันช่างสวยงามจริงๆ เขาไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเขาจะมีโอกาสได้กลับมาที่ดาวดวงนี้ พอยานลงจอดลงที่ริมมหาสมุทร เขาตื่นเต้นมากที่เห็นน้ำ เขารู้สึกตัวหนักๆ และพวกเจ้าหน้าที่ก็มาพาตัวเขาไปยังห้องพยาบาล เพื่อตรวจสอบร่างกาย และทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ด้วยดี ร่างกายของเขายังเป็นปกติ วันรุ่งขึ้นเชฟเฟิร์ดก็มาหาการ์ดเนอร์ พวกเขาคุยกัน การ์ดเนอร์ได้ถามเขาว่าเขาจะขออยู่บนดาวโลกนี้ได้ไหม แต่ว่าเชฟเฟิร์ดก็ยังไม่ได้ตอบอะไร จากนั้นพวกเจ้าหน้าที่ก็ได้มาพาตัวการ์ดเนอร์ไปทดสอบอีกครั้ง เคนด้าก็ไปเยี่ยมเขา แต่ดูเหมือนว่าการ์ดเนอร์จะรู้ตัวแล้วว่าพวกนาซาจะพาตัวเขากลับไปยังดาวอังคารอีกครั้ง พอเคนด้าออกไปจากห้อง การ์ดเนอร์ก็เลยหยิบเงินและก็ข้าวของที่จำเป็น แล้วหนีจากห้องนั้นมา เขาแอบหนีไปตามทาง จนไปเจอกับล็อกเกอร์ของพวกเจ้าหน้าที่ เขาก็เลยเอาเสื้อผ้าในล็อกเกอร์มาเปลี่ยน และแอบไปขึ้นรถบรรทุกส่งของ เพื่อออกไปจากสถานที่แห่งนี้ ทางด้านเชฟเฟิร์ดกับเคนด้าก็ตามหาตัวการ์เนอร์จนวุ่นไปหมด แต่ว่าก็ยังหาเขาไม่เจอ แล้วพอรถบรรทุกจอดลง การ์เนอร์ก็ได้แอบลงมาจากรถ เขาเดินไปตามถนนแล้วก็ไปเจอกับคนไร้บ้านที่กำลังผิงไฟอยู่ เขาเดินเข้าไปที่กองไฟนั้น เพราะเขาไม่เคยเห็นมันมาก่อน เขาบอกกับคนไร้บ้านว่าเขาจะไปตามหาเพื่อนคนหนึ่งที่โคโลราโด มันต้องไปยังไง คนไร้บ้านก็บอกให้เขาไปขึ้นรถโดยสารข้างหน้า แต่ว่าก่อนที่การ์เนอร์จะเดินจากไป คนไร้บ้านก็บอกว่าเขาชอบแว่นตาที่การ์เนอร์ใส่อยู่ เขาก็เลยขอแลกแว่นตาของเขากับของการ์เนอร์แล้วพอมาถึงที่สถานีรถโดยสาร ตอนนั้นเองมันก็ได้มีฝนตกลงมาพอดี ผู้คนแถวนั้นต่างก็พากันไปหลบฝน มีแต่การ์เนอร์เพียงคนเดียวที่ยืนอยู่กลางถนน เขาอ้าแขนเพื่อรองรับสายฝนที่กำลังตกลงมา เขาได้เจอกับสายฝนจริงๆ เหมือนกับที่เคนด้าเคยเล่าให้เขาฟัง แล้วหลังจากที่นั่งรถโดยสารข้ามคืนมา ตอนเช้า การ์เนอร์ก็ได้ไปยังโรงเรียนของเทาซ่า ทางเคนด้า เธอก็บอกกับเชฟเฟิร์ดว่าบนโลกใบนี้การ์เนอร์เขารู้จักแค่คนเพียงคนเดียวเท่านั้นก็คือเทาซ่า ผู้หญิงคนที่เขาคุยกับเธออยู่เป็นประจำ เธอคิดว่าการ์เนอร์คงจะต้องไปหาเธอแน่ๆ แล้วพอการ์เนอร์กับเทาซ่ามาเจอกัน เทาซ่าก็ได้ตบหน้าเขาไปทีหนึ่ง เพราะเธอคิดว่าเขาอ่ะได้ทิ้งเธอไปแล้ว เพราะเธอไม่สามารถติดต่อเขาได้เลยตลอด เก้า เดือนที่ผ่านมา เขาก็บอกว่าเขาต้องใช้เวลาเดินทางมาที่นี่นานมาก แต่สักพักเธอก็ได้ใจเย็นลง แล้วการ์เนอร์ก็ได้เอารูปพ่อแม่ของเขาให้เธอดู เขาบอกว่าแม่ของเขาได้ตายไปแล้ว เขาจะไปตามหาพ่อ อยากจะให้เทาซ่าช่วยพาเขาไปหน่อย แล้วพอเลิกเรียน ทั้งสองคนก็ได้ไปยังบ้านของเทาซ่า เพื่อเก็บข้าวของเตรียมตัวออกเดินทางไปด้วยกัน แต่ว่าตอนนั้นพวกเชฟเฟิร์ดและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาถึงที่บ้านของเทาซ่าพอดี การ์เนอร์ก็บอกว่าเขายังไม่อยากกลับไปดาวอังคารในตอนนี้ เขาจะต้องไปเจอกับพ่อก่อน ตอนนั้นเองเทาซ่าก็เหมือนจะได้ยินบทสนทนาของการ์เนอร์กับพวกที่ตามมาจับตัวเขาอยู่เหมือนกัน พอพูดจบการ์เนอร์ก็ได้วิ่งหนีไป เทาซ่าเธอก็ได้ขับเครื่องบินเล็กมาตามทาง เธอบอกให้การ์เนอร์กระโดดขึ้นมา แล้วพวกเขาก็ได้หนีเชฟเฟิร์ดและพรรคพวกไปได้ แต่ว่ามันก็หนีไปได้ไม่นานนะครับ เพราะเครื่องบินเล็กอ่ะมันก็บินไปได้ไม่ไกล และขณะที่ลงจอด เทาซ่าก็บังคับเครื่องจนเสียหลัก ลงไปบนถนนไฮเวย์ เธอบอกให้การ์เนอร์กระโดดออกจากเครื่องบินมา ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าไปชนกับโกดังจนระเบิดออก เชฟเฟิร์ดกับเคนด้าที่ตามมาติดๆก็ตกใจมากกับภาพที่เห็น พวกเขาเห็นว่าเครื่องบินน่ะมันได้ระเบิด แต่ว่าเมื่อพวกเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบดู ก็ไม่เจอศพของใครเลย จากนั้นเทาซ่าก็ได้ไปขโมยรถเพื่อจะขับไปต่อ แต่ก่อนอื่นพวกเขาก็ต้องปิดมือถือ เพื่อไม่ให้ใครตามรอยได้ แล้วการ์เนอร์ก็ได้เล่าความจริงให้เทาซ่าฟัง ว่าใครคือพวกที่ตามจับตัวเขา และตัวเขาอ่ะก็มาจากดาวอังคารแต่ว่าเธอไม่เชื่อเรื่องที่เขาเล่าให้ฟัง เธอคิดว่าเขาโกหกเธอ การ์เนอร์ก็บอกว่าเขาพูดเรื่องจริง แม่ของเขาเป็นนักบินอวกาศ แล้วก็ได้คลอดเขาบนดาวอังคาร แล้วพวกเขาก็ได้ไปพิสูจน์เรื่องที่การ์เนอร์เพิ่งเล่าให้ฟัง โดยไปที่ฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้เข้าไปแอบเล่นแท็บเล็ตของลูกค้าคนหนึ่ง เทาซ่าค้นหาข้อมูลแม่ของการ์เนอร์ แล้วก็พบว่าเรื่องที่เขาพูดเป็นความจริง จากนั้นการ์เนอร์ก็ได้เอาแหวนของแม่ออกมาให้เทาซ่าดูเธอพิมพ์ตัวหนังสือที่อยู่บนแหวนเพื่อค้นหา จนเจอว่าแหวนวงนี้เป็นแหวนแต่งงานที่ทำขึ้นโดยชาวอินเดียนแดงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเนกา พวกเขาก็เลยเดินทางกันต่อเพื่อไปยังที่อยู่ของเนกา ระหว่างทางพวกเขาก็ได้เข้าไปซื้อเสื้อผ้าใน shopping mall แล้วก็อุปกรณ์เครื่องนอน แล้วก็ได้ขับรถกันไปต่อ ทางด้านตำรวจและเชฟเฟิร์ดก็ได้ตามพวกเขามาติดๆ เขาเห็นว่าทั้งสองคนมาซื้อของกันใน mall แต่ว่ายังไม่รู้ว่าพวกนั้นจะเดินทางไปไหนกันต่อคืนนั้นการ์เนอร์กับเทาซ่าก็ได้ไปหยุดพักแถวๆริมหน้าผาในอุทยานใกล้ๆกับบ้านของเนกา พวกเขาได้ก่อกองไฟแล้วก็คงจะทนกับบรรยากาศดีๆแบบนี้ไม่ไหว พวกเขาทั้งสองคนก็เลยได้จูบกันเป็นครั้งแรกภายใต้ดวงดาว เช้าวันต่อมาขณะที่นั่งอยู่ที่ริมหน้าผาก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาเทาซ่าก็เลยบอกไปว่าเธอจะมาหาเนกาผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกทางพวกเขาไปพอมาถึงที่บ้านของเนกาเขาจำได้ว่าเคยทำแหวนวงนี้ไปเมื่อสิบหกปีก่อนและแหวนอีกวงหนึ่งมันก็อยู่ที่พ่อของการ์ดเนอร์จากนั้นเนกาก็ได้ให้ดูเช็คที่ซาร่าเซ็นจ่ายเอาไว้ตอนนั้นเองเทาซ่าก็เห็นว่าในเช็คอ่ะมันมีที่อยู่อยู่ด้วยเธอก็เลยเอาที่อยู่ไปค้นหาในคอมพิวเตอร์และมันก็เป็นที่อยู่ของบ้านที่อยู่ริมหน้าผาน่าจะเป็นสถานที่ที่พ่อกับแม่ของการ์ดเนอร์ได้ถ่ายรูปด้วยกันเอาไว้แต่ว่าตอนนี้อาการของการ์ดเนอร์เริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับเพราะว่ามันได้มีเลือดไหลออกมาที่จมูกของเขาเขาก็เลยบอกให้รีบไปกันได้แล้วแล้วคืนนั้นพวกเขาก็ได้มาถึงที่ลาสเวกัสเทาซ่าเธออยากให้การ์ดเนอร์เห็นแสงไฟยามค่ำคืนของเมืองที่ไม่เคยหลับไหลพวกเขาเดินไปตามท้องถนนได้สักพักหนึ่งการ์ดเนอร์ก็มีอาการเลือดไหลออกมาอีกแล้วและครั้งนี้เขาถึงกับสลบลงไปนอนกับพื้นเลยการ์ดเนอร์ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพวกหมอก็ได้มาทำการเอ็กซเรย์แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยเจอคนที่มีกระดูกพรุนแบบนี้มาก่อนแถมหัวใจก็โตมากผิดปกตินั่นก็เลยทำให้เทาซ่าเชื่อว่าการ์ดเนอร์นั้นได้เดินทางมาจากดาวอังคารจริงๆพอการ์ดเนอร์ฟื้นขึ้นมาเทาซ่าก็บอกว่าเธอเชื่อเรื่องของเขาแล้วและเธออยากให้เขาอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาต่อไปส่วนตัวเธอจะไปหาพ่อของการ์ดเนอร์เองแล้วก็จะเล่าเรื่องทุกอย่างให้พ่อของเขาฟังแต่การ์ดเนอร์ก็ไม่ยอมนะครับเขาบอกว่ายังไงเขาก็จะต้องไปเจอพ่อให้ได้พวกเขาก็เลยต้องหนีออกจากโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งทางด้านเชฟเฟิร์ดเขาก็ตามมาที่โรงพยาบาลเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่เจอกับการ์ดเนอร์แล้วทาซ่าเธอได้ขับรถมาตลอดคืนจนมาถึงที่บ้านริมหน้าผาในตอนเช้าเธอพยุงการ์ดเนอร์เข้าไปในบ้านในบ้านนั้นพวกเขาก็เจอกับผู้ชายในรูปการ์ดเนอร์พยายามบอกว่าเขาเป็นลูกชายของซาร่าที่เกิดบนดาวอังคารและคุณก็คือพ่อของผมแต่ผู้ชายคนนั้นกลับบอกว่ามันไม่ใช่อย่างที่เธอเข้าใจนะเพราะว่าเขาอ่ะเป็นน้องชายของซาร่าต่างหากและบ้านหลังนี้ก็คือบ้านของพวกเราการ์เนอร์ที่ได้ยินแบบนั้นนะครับเขาก็หมดความหวังที่จะได้เจอกับพ่อไปเลยเขาเลยเดินลงไปที่ชายหาดด้านล่างค่อยๆเดินลงไปในทะเลเขาจะฆ่าตัวตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไปถึงแม้ว่าเขาจะเลือกเกิดไม่ได้แต่เขาขอเลือกที่ตายให้มันเป็นที่โลกใบนี้ไปละกันแล้วเขาก็ได้พุ่งตัวจมน้ำลงไปเทาซ่าพยายามลงไปช่วยเขาแล้วตอนนั้นเองเชฟเฟิร์ดก็ได้มาถึงที่นี่พอดีเขารีบดึงตัวการ์เนอร์ขึ้นมาจากน้ำพยายามปั๊มหัวใจให้เขาพอการ์เนอร์ได้สติแล้วเชฟเฟิร์ดก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาเองต่างหากที่เป็นพ่อของการ์เนอร์เขาขอโทษด้วยที่ทิ้งการ์เนอร์ให้อยู่บนดาวอังคารเพราะเขารู้ว่าถ้ากลับมาที่โลกการ์เนอร์จะต้องตายในที่สุด จากนั้นการ์เนอร์ก็ได้ถูกส่งตัวขึ้นรถพยาบาล แล้วนำตัวไปที่ยานกระสวยอวกาศ เพื่อที่จะพาเขาขึ้นไปเหนือชั้นบรรยากาศของโลก เข้าสู่สภาวะไร้แรงโน้มถ่วง ร่างกายของเขาไม่อาจจะสู้แรงโน้มถ่วงของโลกได้ หัวใจของเขามันทำงานหนักเกินไป แล้วพอออกไปนอกโลกแล้ว การ์เนอร์ก็ได้ฟื้นขึ้นมา เขาดีใจมากที่เห็นเทาซ่าอยู่กับเขาด้วยในตอนนี้ ทั้งสองคนก็เลยลอยไปมาด้วยกันต่อมาก็ถึงวันที่การ์เนอร์ต้องออกเดินทางสู่ดาวอังคาร เคนด้าก็มาส่งเขา และที่ฐานปล่อยจรวด เทาซ่าก็มากล่าวคำอาลาเขาเช่นกัน ทั้งสองคนจำใจต้องจากกัน เพื่อให้การ์เนอร์มีชีวิตอยู่ต่อได้ แล้วจรวดก็ได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วเที่ยวบินนี้ก็มีเชฟเฟิร์ดร่วมออกเดินทางไปด้วย เมื่อเวลาผ่านไป ขณะที่เทาซ่ากับการ์เนอร์กำลังวิดีโอคอลคุยกัน มันก็มีเรื่องที่จะทำให้เทาซ่าต้องประหลาดใจมาก เพราะว่าเคนด้าได้มาหาเธอที่บ้านสังคมสงเคราะห์ เธอมาในวันนี้เพื่อจะมารับเทาซ่าไปอยู่กับเธอ เธอพร้อมจะเป็นผู้อุปการะเทาซ่าคนใหม่ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เธอจะฝึกให้เทาซ่าเป็นนักบินอวกาศ เพื่อว่าวันหนึ่งเทาซ่าจะได้เดินทางไปหาการ์เนอร์ที่ดาวบ้านเกิดของเขา แล้วหนังก็ได้จบลง แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสี่ คะแนน และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็อยากขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ได้สมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องไว้ ผมได้ทำลิงก์เอาไว้นะครับ ให้เพื่อนที่เป็นสมาชิกสามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ ก่อนที่ผมจะทำการเผยแพร่ได้นะครับ และช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะครับ ขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ